ถ้าคุณชอบนิทานเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องสนุกครั้งต่อไป เช้าวันหนึ่งแสงแดดอ่อนๆส่องลอดม่านเข้ามาในห้องของหนูนิด หนูนิดเด็กหญิงวัยสี่ขวบลืมตาตื่นด้วยอาการงัวเงียเธอบิดตัวไปมาแล้วลุกนั่งช้าๆบนที่นอน แม่เดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มอรุณสวัสดิ์ค่ะหนูนิดวันนี้ตื่นแต่เช้าเลยนะลูก หนูนิดหน้าบึ้งไม่อยากตื่นเลยหนูยังง่วงอยู่ เธอโยนตุ๊กตาหมีลงพื้นด้วยความหงุดหงิด แม่พูดเบาๆแม่เตรียมชุดให้แล้วนะลูกรีบแต่งตัวแล้วไปกินข้าวเช้ากันนะ หนูนิดส่ายหน้าแรงๆไม่เอาชุดนี้หนูอยากใส่ชุดเจ้าหญิง เธอเริ่มเสียงดังมือกอดอกหน้าหงิกงอ แม่ถอนหายใจนิดๆแต่ก็ยังใจเย็นชุดเจ้าหญิงยังซักไม่แห้งเลยลูกใส่ชุดนี้น่ารักไม่แพ้กันนะ หนูนิดไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อยืนกอดอกแล้วงอนอยู่หน้าประตูห้อง สุดท้ายแม่ต้องปล่อยให้หนูนิดเลือกเสื้อเองแม้ว่าจะทำให้ช้ากว่าเดิม เมื่อถึงโต๊ะอาหารหนูนิดก็ยังทำหน้ามุ่ยข้าวต้มอีกแล้วเหรอแม่หนูอยากกินขนมปัง พ่อที่นั่งอยู่ข้างๆหันมายิ้มข้าวต้มไข่ลวกของโปรดของลูกนี่นา ไม่เอาหนูเบื่อแล้วหนูนิดตะโกน แม่พยายามอธิบายแต่หนูนิดไม่ฟังอะไรเลย เธอลุกเดินออกจากโต๊ะโดยไม่ยอมกินอะไรสักคำ เช้านั้นทั้งบ้านเงียบเหงาเพราะอารมณ์บูดของหนูนิดคนเดียว ที่โรงเรียนหนูนิดเดินเข้าไปในห้องเรียนโดยไม่พูดกับใคร ครูปุ้ยทักด้วยเสียงใสสวัสดีค่ะหนูนิดวันนี้อารมณ์ดีไหมลูก หนูนิดพยักหน้านิดๆแต่ก็ไม่ยิ้ม ระหว่างเรียนหนูนิดนั่งวาดรูปอยู่คนเดียว มินนี่เพื่อนสนิทเดินเข้ามาชวน หนูนิดวาดรูปสวยจังขอเรานั่งด้วยได้ไหม หนูนิดไม่ตอบเธอวาดต่อเงียบๆพอมินนี่นั่งลงหนูนิดก็หันมาแล้วพูดเสียงแข็ง อย่านั่งเบียดได้ไหมหนูจะวาดตรงนี้ มินนี่หน้าเสียแต่ก็พยายามเข้าใจ ขอโทษนะเราแค่อยากนั่งด้วย ก็ไม่ต้องนั่งไปนั่งที่อื่นเลย เสียงของหนูนิดทำให้เพื่อนๆหันมามอง ครูปุ้ยเดินเข้ามาเกิดอะไรขึ้นเหรอหนูนิด มินนี่มานั่งเบียดหนูหนูไม่ชอบ ครูปุ้ยมองอย่างเข้าใจ งั้นมานี่หน่อยค่ะครูอยากคุยด้วย ครูพาหนูนิดไปที่มุมสงบในห้อง ครูเห็นหนูนิดดูหงุดหงิดมาทั้งวันเลยวันนี้มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าคะ หนูนิดนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบเสียงเบา หนูไม่อยากใส่ชุดที่แม่เลือกให้แล้วข้าวต้มก็ไม่น่ากินเลยแล้วเพื่อนก็มากวนหนูอีก ครูปุ้ยพยักหน้า บางทีเราอาจจะโกรธโดยไม่รู้ตัวนะคะแต่ถ้าเราเผลอพูดแรงๆกับคนอื่นเขาก็จะเสียใจโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ หนูนิดเริ่มน้ำตาคลอ แล้วหนูจะทำยังไงดีคะครู ช่วงบ่ายครูปุ้ยสอนเรื่องอารมณ์ให้ทั้งห้อง เธอชูการ์ดรูปหน้าตาหลากอารมณ์ดีใจเสียใจโกรธ กลัว แล้วถามว่าเวลาเราโกรธเราควรทำยังไงดี เพื่อนๆตอบกันใหญ่ นับหนึ่งถึงสิบ หายใจลึกๆเดินหนีไปหามุมสงบ ครูปุ้ยพยักหน้า ถูกต้องเลยค่ะแล้วที่สำคัญถ้าเราทำให้คนอื่นเสียใจเราควร ทุกคนตอบพร้อมกันขอโทษ หนูนิดฟังเงียบๆแล้วเธอก็ยกมือ ครูคะหนูอยากขอโทษมินนี่ ทุกคนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนมินนี่จะยิ้มแล้วเดินเข้ามาหา ไม่เป็นไรเลยเรากลับมาเล่นด้วยกันได้นะ หนูนิดดีใจมากเธอกอดมินนี่แน่น แล้ววันนั้นเองหนูนิดก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ตอนเย็นเมื่อกลับถึงบ้าน แม่ถามวันนี้ที่โรงเรียนสนุกไหมลูก หนูนิดพยักหน้า สนุกค่ะหนูขอโทษเพื่อนด้วยนะคะที่หนูเคยโมโหใส่เขา แม่ยิ้มกว้างหนูโตขึ้นแล้วจริงๆคืนนั้นก่อนนอนหนูนิดกอดตุ๊กตาหมีแล้วพูดเบาๆพรุ่งนี้ถ้ามีอะไรไม่ถูกใจหนูจะหายใจลึกๆก่อนแล้วค่อยพูดดีๆและตั้งแต่นั้นมาหนูนิดก็ไม่ใช่เด็กขี้โมโหอีกต่อไป แต่กลายเป็นหนูนิดใจเย็นที่ใครๆก็รัก ข้อคิดส่งท้ายสำหรับเด็กๆเวลาเราโมโหหรือไม่พอใจอย่าเพิ่งรีบตะโกนหรือดื้อดึง ลองนับหนึ่งหนึ่งศูนย์หายใจลึกๆแล้วพูดดีๆ ทุกคนจะเข้าใจเราและเราก็จะมีความสุขมากขึ้นนะจ๊ะ